ก็ต้องขอสวัสดีด้วยนะครับกลับมาครั้งกับ MNTTV นะครับ มาอยู่กับเกม Minecraft part ที่ 10 กันแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะมาหาเหมืองกัน ก็ เวลาที่ผ่านมาก็ไม่ได้เล่น Minecraft เลย อันนั้นอาจจะใช้ได้มั้งครับ ใช่ไหม มีคนขอให้เอา pickaxe ออกไปก็ออกแล้วนะ คงไม่ขัดใจใครแล้วนะครับ โอ้ยแหบ กระตุกอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เอา อย่าบอกว่ามีแค่นี้ มีแค่นี้จริงๆ ไม่เป็นไร รู้แล้วกระตุกเพราะอะไร ลง CSGO อยู่นี่เอง เดี๋ยวเดินหาแป๊บเดียว มันจะเจอปะเนี่ย เหมืองอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไงเจอแล้ว เฮ้ย เจอเหล็กด้วยความรวดเร็ว เจ๋ง เจอถ่านด้วย เยอะ โอ้ แล้วไม่มีมอนเลยเหรอ อย่าบอกนะว่า เป็นฝูงคงไม่ว่ากันใช่ไหม พอดีกลัวมอน โอ้ยเหมืองใหญ่นะเนี่ย ใหญ่มากเหมือง โหเป็นแบบ โอ้สุดแล้ว ไม่เป็นไร เมื่อกี้เห็นมีไปข้างล่าง เดี๋ยวขอขุด แร่ทั้งหมดที่มีบนชั้นนี้ก่อน โอ้ยแหลกแหลก รำคาญน้ำว่ะ โอ้ย ทำไมมันกระตุกงี้ เออว่ะ เราก็บอกไปแล้ว โอ้ เจอเยอะมาก เจอเป็นว่าเล่นเลยแฮะฐาน โอ้ย โอ้โหทำไมมันออกยากงี้ ต้องไปอุดทางน้ำ เอ้ยเนอะ เยี่ยม อุดเลย เยโด น่าง่ายน่าง่ายเย่เย่ จะว่าไปแร่เหล็กใน Minecraft นะครับ คือสีมันดูไม่ฉูดฉาดเหมือนพวกลาพีสอะไรพวกนี้เลยอะ มันดูไม่น่าขุดเท่าไหร่ เยโด เอ้ยโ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 อ้ย ทีนี้เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันนะครับ เหมืองก็ไม่ได้ ใหญ่มากหรอกนะ อุ้ย มีทางไปเลยไม่เป็นไรครับเราเล่น Peaceful สบาย โอ้ยโด ไม่เป็นไรจำทางกลับได้อยู่ อีกแล้ว ไปต่อ อันนี้สิ่งที่อยากได้คือไดมอนด์นะครับ โอ้ย กดซีเครซี่กาม เอาเป็นว่า ในนี้เรายังไม่เจออุ้ย โอ้ ไม่ได้หรอครับขอไปแป๊บหนึ่งไปสปอยตอนเนี้ย โอเค อีกแล้วเหรอ ลงไปทางนี้กันดีกว่า ไม่มีอะไรทางนี้ ดีแหละไม่มีมอน แต่เราก็มีไอ้นี่บู ไปกดต่อกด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  yes เฮ้ย ข้างล่างก็มีเหรอ ที่นี่ที่ไหน ที่นี่ที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวขึ้นมากัน จะมาร์กทางเอาไว้ เยสโอเคเยี่ยม ไหนดูแรกกันดิ เฮ้ยผิด32กับ17ไปได้47ไม่พอ ฐานเนี่ยต้องอย่างน้อยชุดหนึ่ง ส่วนเหล็กเนี่ยต้องประมาณ32ถึงจะคุ้ม มาครั้งหนึ่งเนี่ยนะ จำไว้เลยก็ได้นะ โหนี่ไม่ได้อยากลงเหมืองเลยนะครับเนี่ย แต่มันทำไงได้เราต้องการแร่นี่จริงไหม แต่ pickaxe นั้นก็มีคนไม่ให้ใช้อีก ลงมาเอา pickaxe เหล็ก โอ้ย เป็นหวัดอีกแล้วเรา โอ้ยอยากดูฟาคายพี่เอกต่อ โอ้ย โอ้ยเฮ้ยลืมไปว่าข้างล่างมีแร่เหมือนกัน โอ้ยกระตุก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 เยส ถ้าเราไม่ลงลึกเนี่ย ถ้าเราไม่ลงลึกก็คงไม่เจอ ไดมอนด์หรอกมั้งครับเนี่ยนะ ขอสักครู่นะครับ โอเคครับมาแล้วครับ CSGO มันจะเสร็จแล้ว พอดไว้ก่อน อ้าว cast ให้อยู่แล้วครับ CSGO ไม่ cast มันอยู่ไม่ได้ ว้าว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  อ๋อใช่เดี๋ยว Team Fortress 2 ก็เดี๋ยวจะลงเลยแล้วกันดองมานานแล้ว โอ้ยกระตุกอะ นี่ลง CSGO เสร็จก็ Left 4 Dead ต่อเลยนะเนี่ย โอ้ย ดูที่โคมีอยู่เท่าไหร่63 iron ore 32งั้นขอแป๊บหนึ่งแล้วกัน น่าเสียดายไม่เจอ diamond อ่ะ เดี๋ยวเราต้องเดินกลับ เนื้อหมูเนื้อหมูกินทุกวันเนื้อปลาเนื้อปลา แล้วก็ไม่มีใครร้องต่อ โอเค เยี่ยม โอ้ยกระตุก เนื้อหมูกินทุกวัน แต่ผมไม่กินเนื้อหมู ผมกินขนมปัง เพราะผมร็อก กลับทางไหนวะเนี่ย ก่อนนะ จำได้ว่าจำได้อยู่นะ มันต้องขึ้นนี่มันไม่ใช่ลงอะเอา แล้วมันยังไงเลยทีเนี้ย เอา ไม่คุ้นเลย อ๋อ คุ้นละ คุ้นละ เราก็ต้องขึ้นไปทางนั้นไม่ใช่หรอ โอ้ย งั้นตอนนี้เราไม่สนอะไร ขอขึ้นให้ได้ก่อน รักบ้านหลังนั้นมาก โอ้ย แปะไฟไหนก็ดี อ้าว เกมเป็นไร ลองขุดดิ โอ้ย บั๊ก เดี๋ยวขอเข้าเกมใหม่แป๊บหนึ่งนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ เห็นว่าแปะอะไรเยอะแยะ ก็ตอนนั้นมันบั๊กนะครับ ก็เลยแปะมั่วไปเลย เยี่ยม โอเค เอาเจอถ่านไม่ได้หรอครับ ต้องขุด เอ้ย เหล็ก มาทงมาถ่านอะไรเนี่ย โอ้ เอาเป็นว่า ตอนนี้ขอบอกอย่างหนึ่งคือยังไม่มี intro นะ เหมือนเดิม ความจริงก็มีแล้วแหละนะ intro แต่คือแบบมันไม่ได้ใจเลย ก็มันยังไม่เท่พออะไรประมาณนั้นนะครับ โอ้ย กระตุก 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 โอ้ย ใช่ทางนี้เหรอ เอาลงแล้วกู โอ้ย ไม่ บ้านอยู่ไหน โอ้ย ก็ต้องขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม แล้วมันก็เป็นทางลงอ่ะ ทำไงดี เอ้า ที่เดิมเฉยเลย ผมไม่มีความสามารถด้านการจำอะไรเลยนะเนี่ย หรือไม่ก็ไม่คิดจะจำตั้งแต่แรกอะไรประมาณนั้น โอ้ย เอ้า ที่ขุดพังด้วย ถือนี่ไว้แล้วกัน ทำได้ทุกอย่าง มาไม่ได้ทุกอย่าง เอาเป็นว่า อ๋อ คุ้นๆให้แถวนี้ ลองขึ้นไปดูดิ ติดอะไรวะ อ๋อ โอ้ย กระตุก เยี่ยม นี่หรือเปล่าทางขึ้น เอา นี่แหละถึงไม่อยากลงเหมือง ดูเหมือนว่ามันจะที่เดิมแล้วนะ ไม่ต่างอะไรจากเดิมเลย เฮ้ย เกาะไดมอนด์ เจ๋ง โอเค กลับบ้านกันเถอะนะ บ้าน อ๋อ อยู่ทางนี้ ใช่จำได้ โอ้ย ภูเขาเรานี่นะ ไฟทั้งเขาอะ เหมือนเราจองเขานี้ไว้เลย เท่ เราค่อยถ่ายเก็บไว้ ขึ้นบ้านกันดีกว่า โอ้ย มัน โอ้ย โอ้ย กระตุกอีกแล้ว Left 4 Dead เป็นอะไรที่ กิน memory มากเลยนะครับ 13 กิกมั้ง 13.2 กิก อะไรที่โหมันโคตรเยอะ แต่ไม่เป็นไร พออยู่ อุ๊ย มันกระตุกอะ โอ้ย กระตุก โอ้ย กระตุก โอ้ย กระตุก แต่มากระตุกตรงขึ้นบันไดดิ มันเสียวนะเฮ้ย โอ้ย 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 โอเค โอเคนะ อย่ากระตุกอีก โอ้ แหลกเป็นว่าเล่นเลย ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ย โอเคครับ กลับมาแล้วนะครับ พอดี ไปปิด โหลดไอ้ Left 4 Dead ก่อน นะ จะว่าไป โอ้ย อะไรวะ แหลก โอเคยัง ยังวะ ไม่รู้คนดูจะดูเป็นยังไงนะ แต่ตอนนี้ที่ผมเล่นคือผมแหลก แหลกโคตร วาย เอาเป็นว่า ก็เดี๋ยวขอพูดก่อนนะครับ อันนี้ผม ซื้อเกมผ่านเว็บ sjskgamer.com เป็นเว็บที่ดี ก็ขอโปรโมทหน่อยแล้วกันนะครับ เว็บ sjskgamer.com ผมไปซื้อเกมแท้ที่นั่น ทุกเกมอะยกเว้น Minecraft นะ เพราะที่ไม่มีขาย Minecraft ที่ซื้อไปแล้วก็จะมี CSGO Left 4 Dead Terraria Garry's Mod อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าพูดไปแล้วก็ต้องขอสวัสดีด้วย